เคล็ดลับสำคัญเวลาคุณคุยกับลูกค้านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยมีปัญหาเรื่องนี้กันมาก เวลาคุณคุยกับลูกค้าเนี่ยเพื่อที่คุณจะสามารถต่อรองได้ และเพื่อที่คุณจะสามารถวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจะเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาไม่ใช่เพื่อง้อให้เขาซื้อสินค้าคุณ สมมุติว่าเวลาที่คุณเข้าไป present ในบริษัทใหญ่ๆ CEO ของบริษัทนั้นเดินเข้ามาแล้วพูดว่าโอเค ผมมีเวลา 60 นาที เริ่ม present เลย แล้วคุณทิ้งข้อมูลไว้ ถ้าสนใจเราจะติดต่อกลับไป CEO ส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดแบบนั้นใช่ไหมคะ เวลาเขาเข้าห้องประชุม แล้วเซลล์ส่วนใหญ่มักจะตอบไปว่า โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสมา present ในวันนี้ เขาจะลดสถานะตัวเองให้ต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็เริ่ม present แต่สิ่งที่ครูตองจะทำคือ flip สถานการณ์หรือดึงสถานะของครูตองขึ้นมา เพราะจำไว้นะคะ เราคือคนที่เข้าไปแก้ปัญหาให้เขา เราคือผู้เชี่ยวชาญ และคุณต้องทำให้เขารู้ว่าเวลาของเราก็สำคัญ ไม่ใช่เวลาของเขาสำคัญเพียงฝ่ายเดียว คุณอาจจะดูนาฬิกาแล้วบอกว่าคุณลูกค้าคะ เวลาเหลือเฟือเลยค่ะ ดิฉันมีเวลา 30 นาทีหรืออย่างมากสุด 40 นาที แล้วจะต้องไป present ให้กับลูกค้าอีกท่านหนึ่ง เราเริ่มกันเลยดีไหมคะ แล้วตอนนั้นคุณก็สามารถดึงสถานะหรือ status ของคุณขึ้นมาได้ค่ะ